อี พี สี่ ละครสั้น สุ่มคู่จิ้น
ยินดีด้วยนะเอวา
ถามฉันหรือยังก่อน
เอาน่าก็แค่เกมหรือยิ่งดีเราได้รู้จักเพื่อนเพิ่มขึ้น เอ๊ะสรุปเหลือเรากับโจเหรอ
โอใช่แล้วครับ
น่านว่าแล้วคนแต่งจับคู่ไว้แน่เลย
มีน้องๆเดาถูกบ้างไหมกับใครคู่ใคร
แต่ตอนนี้ ดูพี่เอวาสวยที่สุดละฮ่าฮ่าฮ่า
ยินดีกับทั้งสองคนนะ นิกกี้ก็พูดจามีเหตุผลนะที่ว่าพี่สวยอีอี
โอเคขั้นตอนต่อไปให้มายืนคู่กัน
Cinci minute later.
สวัสดีครับคุณมิกิ
สวัสดีอันดา
สวัสดีครับ คุณเอวาคนสวย
สวัสดี
สวัสดีครับ คุณฮารุ
สวัสดีโจ เรียกฮารุเฉยๆเถอะ
ได้ครับ คุณฮารุ ออฮารุ
แล้วไงต่อ
อี พี ต่อต่อไปจะเป็นเรื่องราวของแต่ละคู่ สามคู่ สาม อี พี สุ่มคู่จิ้นก็จบลงที่ อี พี นี้นะครับ ฝากกดติดตามเพื่อดู อี พี ต่อไป เรื่องราวของคู่จิ้นทั้งสามคู่นี้ ขอบคุณครับที่กดติดตาม